จะทำข้าวคลุกกะปินะครับวันนี้
นั่นนะ ธาตุต่ำเลย
<laughs>
ว่าแล้ว นอนบ่หลับดีด้วย
ใส่หอมลงไป ข้าวคลุกกะปิ
อย่าไปใส่มันเยอะ
ข้าวใส่กะปิก่อนคลุกก่อน
เดี๋ยวมันจะเค็ม
ก่อนทอด
อย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มเข้าใจปะ
ครับ
ผัด
อันนี้คลุกก่อน
ถ้าผัดคลุกก่อน
คลุกก่อนคลุกก่อนผัดนะครับ
ย้อนไปกะปิบ่แตก ต้องมาจับอันนี้ไว้ ต้อง มาจับถาดไว้ มันก็จะเป็นก้อน
คลุกให้มันเข้ากันก่อน
แค่เนี้ยเขามันสุกอยู่แล้วพูดเห็นป่ะนั่นเป็นอย่างนี้
ถ้าไปลงกระทะปุ๊บมันจะบ่แตกมั้งครับกะปิ
บ่แตกก้อน บักไดเจอ ก้อนนี้ก็เค็มปิ๊บนั่นแหละ
แจ็คมึงได้ทำทันไหม
เข้าใจปะ
คายไม่ทัน
เออ
รถกี่บาท
<laughs> กะปิยังได้เค็มเลย
เมียตอนเนี้ยจะ มัน ดัดฟันอ่ะแล้วมันจะเวียง
มาเยอะก็จริงอยู่
เออแต่ถาวร
แต่เราก็ดู
ไม่ได้ใช้ถาวรใช้ถาวร
คลุกให้มันเข้ากันก่อน
ไหนวะ
ก่อนเอาไปทอดนะครับ
เดี๋ยว
ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิอันนี้กะปินะครับ
กล่องใสหน่อยอยู่
มันไม่ได้ค้าง
อันนี้คลุกเริ่มเข้ากันแล้ว
มันเย็นอ่ะ เย็น
อันนี้จะทอดข้าวนะครับข้าวกะปิ มันบ่
ไม่ตรงเลยเหรอบอกเอาวางไว้ตรงๆ
มันบ่รัวความดอก
เอาผ้ามา เอาผ้ามาให้หน่อย
ผ้าครับ
ข้าวทอด คลุกกะปิ กำลังจะผัดข้าวนะครับ
เป็นฟังครับ
เดี๋ยว นิดเดียวก่อน
ชุบชุบ
เว้ย
ใส่ซีอิ๊วขาว ชุบชุบ
ออกนะ
ผัดเรียบร้อยแล้ว ข้าวคลุกกะป
เอาตักไปเดี๋ยวิ
ลงมา
ถาดนั้นจะใส่ข้าว
คลุก ทอดไข่ ทำเครื่องเคียง
เออนะปล่อยมันนะ
ข้าวผัด
เป็นไปต่อมา
ข้าวคลุกกะปิ
ปูทุบได้เลย เอาผักอะไรเหรอผักตรงใหญ่
หมุนหมุนหมุน
ลุงอะไรกัน ลุงอะไร เมื่อกี้ทำอะไรมา
มันได้ไหมอันนี้
ปุ่นนะแม่
นี่ผ่าไป มาตักอันนั้นมา
ตะกร้ามา ฟับ
ให้มันสะเด็ดน้ำมันอาจจะเพิ่งเอาออก
หมุนหมุนหมุน ม้วนแล้วครับโอ้แตกแล้วครับ แตกแล้ว ม้วนม้วน พลิกอีกหนึ่งรอบ
มา
สุกแล้วขึ้นขึ้น ไข่ทอดมาแล้วมาหั่นนะครับเครื่องเคียง ห้ามปาดมือเจ้าของเลย
ครับมันก็สิเป็นสีแดงอะครับ
อ๋อให้มันเหลืองๆปนแดงเลย
<laughs> ย้อมสี
กระปุกเกลือ เกลือน้อย
ไป
ผัดหมูครับ
ปล่อยมันจะไปพึ่ง ไปยุ่งกับมัน ปล่อยมันก่อน
ไว้ข้างไว้สิได้ป่ะครับ สบปุ๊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 บ
ทีละอย่าง
ต้องเห็นเทียบป่ะ
อันนี้ผัดหมูหวาน
ยอดเยี่ยมเลย
ฟุบ ถึงจังหวะต้องคนแล้วละสิ ปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวจะ กินเข้าไป
เมื่อกี้นี้ใส่เกลือไปแล้วนะครับ ใส่เกลือไปแล้ว
เนาะ จะไม่สุก ต้องให้หมูสุก
ให้หมูมันสุกก่อนนะครับ
ค่อยใส่เครื่องปรุง ถ้าใส่เครื่องปรุงไปเลยหมูยังไม่สุกแล้วมันจะนั่น
หมูยังไม่สุกครับหมูหวาน รอจนน้ำมันจะแห้งนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มบกแล้ว หมูหวาน
เข้าข้าว ถ้าเราไปผัดกระทะกะปิมันแข็งแล้วมันไม่เข้าข้าวเข้าใจไหม เอี้ยวขาว
ซีอิ๊วขาว
โน่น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 
เมื่อน้ำบกก็ใส่ปรุงแล้วครับปรุงทีนี้ปรุงแล้วครับ น้ำตาลทราย
เอาสาระไม่ได้เลย
ซีอิ๊วขาว ซอสหอยพอไหมครับ
ผมยางออกไปแป๊บก่อนมันมูบีเหรอเอาไปจริงๆเหรอ
ซอสหอยหน่อย
ซอสหอย
ซอสหอย
อยู่กันสองคนเนี่ยเอา ฟัง
ซอสหอยป๊อปป๊อปป๊อป
อ่ะพอปิด
ใกล้ได้แล้วครับป๊อป หมูหวานทอดหมูหวาน
ไม่ต้องทำแล้ว
หมูหวาน
ทอดหมูหวานครับ
อันนี้คือกินได้ไหมคะ ยังไม่ได้
ยังไม่หวานครับใส่น้ำตาลอีก
เป็นเบาหวานแน่
ใส่กระเทียมมาเนี่ยครับ
ไป เอานี่ไปละ
เรียบร้อยครับ หมูหวาน
ตอนแรก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว หมูหวาน
ไม่กินมึงก็นั่นอยู่แล้วนั่นน่ะ
เครื่องเคียงครับ เครื่องเคียง
แกมึงชิมยังอ่ะ ชิมยัง
ร้านหำ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวคลุกกะปินะครับ มีเครื่องเคียง มีบักม่วงครับ มีแตงกวานะครับ มีกุนเชียง มีกุ้งนะครับ ไข่ทอดนะครับ มีหมูหวานนะครับ มีหอมนะครับ มีบักนาวนะครับ มีถั่วฝักยาวนะครับ มีบักพริก สดนะครับ แล้วก็พริกขั่วนะครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ